สวัสดีครับพบกับผม canonsetup Mountain อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Once Human นะครับ วันนี้อยู่ที่หัวข้อการผ่านตัว Season Goal นะครับผมนี่เลยนะ กดเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาที่ Season Goal นะครับ อันนี้เป็น Season Goal อันที่ 2 นะฮะ นี่เลยพอกดเข้าไปปุ๊บนี่ ผมจะเอาให้ดูทีละอันเลยนะฮะ อันนี้นะครับไปที่บ้านนะฮะ แล้วใช้ตัว Facility ต่างๆ 1 ครั้งเท่านั้นนะฮะ ก็ผ่านเช่นผ่านเลยนะฮะ คืออย่างโต๊ะ craft เอยหรือว่าการบดขยะเอยทีเดียวผ่านเช่นกันนะครับ ส่วนต่อมาเลยนะฮะ อันที่2นะครับจะเป็นตัว craft นะฮะ พวกอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นระดับพวก armor ระดับสีม่วงขึ้นไปนะฮะ สีม่วงก็ได้หรือ Legend สีทองก็ได้นะครับผมชิ้นเดียวผ่านเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาเลยนะฮะ ก็จะเป็นนี่เลย จัดการ monster 10 ตัวที่อยู่ในอาณาเขตบ้านเรานะฮะ อันนี้สามารถใช้ตัว Resonance เรียก monster มาแล้วก็ปาดแป้นมอนได้เลย 10 ตัวยังไงก็ถึงฮะ ถึงแน่นอนนะครับผม อันนี้สุด easy เช่นกันนะครับ อ่ะ ต่อมากันเลยนะฮะ อันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสร้างนี่เลยมาดูตรงนี้เลย สร้างส่วนของไอตัวโซลาร์เซลล์นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นฮะ สร้างโซลาร์เซลล์มาง่ายๆเลย สร้างโซลาร์เซลล์เสร็จปุ๊บ เอาให้ถึงไฟฟ้าถึง 60 วัตต์แค่นั้นเองผ่านนะครับ สุด easy เลยนะ ต่อมานะครับ อันนี้ใช้ตัว Resonance นะฮะ ใช้หินไอ Cortex เนี้ยระดับ 2 นะครับ นี่เรียก monster level 25 ทำเหมือนตัว phase แรกเลยนะฮะ เรียก monster ระดับเลเวล25 เนี่ย คือใช้หินเลเวล2ปุ๊บ ป้องกันไม่ให้ monster มาตีตัว Stardust Resonance เราได้นะฮะ แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะฮะ อันนี้สามารถสร้างป้อมปืนแล้วก็เรียกเพื่อนๆมาช่วยกันลุมยำ monster ได้เลยนะครับ สุด easy เลยนะครับ ต่อมากันเลยนะฮะ อันนี้นะฮะ เพื่อนๆไปที่โต๊ะ craft นะครับ แล้วก็จับปืนของอาวุธของเพื่อนๆมานะ แล้วก็จับมัน calibration ให้ถึงบวก 6 แค่นี้ผ่านเลยนะครับนะอ่ะมาดูอันต่อไปเลยนะครับผม นี่อันนี้ครับ เพื่อนๆไปที่มุมสวยๆ หรือว่าถ้าขี้เกียจถ่ายรูปก็เพื่อนๆกดเนี่ยกดแถบค้างไว้แล้วเลือกไปที่กล้องนะฮะถ่ายอะไรก็ได้กดถ่ายไป10 ครั้งนะฮะเซฟไว้ด้วยกันเหนียวก็ได้ฮะหรือว่าถ่ายเฉยๆก็ได้นะฮะครบ10 ครั้งปุ๊บผ่านทันทีนะครับโหง่ายจุดง่ายจัดๆเลย ส่วนต่อมานะครับ อันนี้นะฮะเหมือน phase แรกเลยนะครับ หลังจาก phase แรกเราเปิดเสา teleport ไป 10 ต้นแล้ว คราวนี้เราไปหาเสา teleport เพิ่มเป็น 20 ต้นนะฮะจาก 10 เป็น 20 แค่นี้ผ่านเลยเช่นกันนะครับ ส่วนต่อมานะฮะมาดูอันนี้เลยนะฮะนี่เลยหา นี่เลยตามภาพนะฮะไปเพื่อนๆไปหาบ้านที่มันเดินได้นะฮะเหมือนรถเมล์เดินได้อันนี้แต่อันนี้เป็นบ้านนะครับ หาบ้านให้เจอนะครับ เข้าไปในบ้าน และทำ puzzle ให้ผ่านนะครับ อย่างการยิงหลอดไฟเอยหรืออะไรเอยตามในบ้านที่เดินได้นะฮะแค่นั้นเก็บของตัวกล่อง จบภารกิจ ง่ายไปเลยใช่ไหมล่ะ จัดไปเลยฮะภารกิจนี้สุดง่าย ต่อมานะครับ อันนี้นะฮะเพื่อนๆไปที่เมืองนะครับ แล้วคุยกับ NPC ประมาณนี้ เพราะว่า NPC แต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะครับ คุยแล้วก็รับตัว คอมมิชชั่นนะฮะ ทำคอมมิชชั่นให้ได้ 10 ครั้งนะฮะ ซึ่งตัวคอมมิชชั่นอาทิตย์แรกเนี่ย เราก็ทำไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บผ่านครบนะฮะ เข้า week ที่ 2 เนี่ย เราทำคอมมิชชั่นให้ครบจบ 10 คอมมิชชั่นแล้วนะฮะ สุด easy เลยนะครับ อันนี้ต่อมากันเลยนะครับ มาดูที่อันแรกนะฮะ เพื่อนๆไปที่ ตัวของ การ craft ก็ได้มันเป็นไอเทมพิเศษนะฮะ สามารถ craft มาใช้ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปที่ตัว Season Pass ก็ได้นะฮะ สายฟรีเนี่ย Season Pass ก็ได้ขวด potion แบบนี้มาใช้เช่นกันฮะ ใช้ 1 ครั้งผ่านเลยเช่นกันนะครับ ต่อมาเลยนะฮะ อันนี้คือ 10 นาที เราเอาตัว ลูกน้องอ่ะ ที่เป็นสาย combat นะฮะ นี่เลยสาย combat มันจะดูตรงมุมข้างบนนี้นะฮะ จับมันยัดเข้าไปในตู้นะฮะ และเอาออกมาใช้ อยู่กับเราเป็นเวลา 10 นาที แค่นั้นเองผ่านเลยครับผมนะ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นการใช้เจ้าปลาไหลไฟฟ้า ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้ววิธีการหานะครับสำหรับใครที่ยังหาไม่เจอหรือว่าไม่รู้ว่าจะหายังไงนะฮะ สามารถ ไปดูคลิปนั้นได้ แล้วก็ใช้เจ้า Electric Eel เนี่ยจับยัดตู้ไปนะครับ แล้วให้น้อนไปทำงานตามที่ปั่นไฟต่างๆของเราแค่นั้นเองนะครับ ผ่านเลยสุด easy เลยนะ
ต่อมาเลยนะครับ อันนี้คือการไปตามหาพวกลูกกระเบ้ของเรา Deviant นั่นเองนะฮะ เอาให้ได้ skill เนี่ยตัวเรตติ้งนะฮะ มากกว่า 2 2 ขึ้นไปนะครับ ผ่านเลยนะครับ อันไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้นะครับ บอกเลยว่า ง่ายจะจัดเช่นกันนะครับ ไปดูต่อกันเลยนะ
ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ การส่ง Deviant ของเรานะฮะลูกกระเบ้ของเราเนี่ย ที่เป็นสายการเก็บเกี่ยวอะ เข้าตู้ไปให้น้องไปทำงานแค่นี้จบเลยผ่านเช่นกันนะครับ สบายใจ อ่ะ ไม่รอช้าไปส่วนต่อไปกันเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ เราไปสู้กับตัว Shadow Hound นะฮะ ตัวหมาตัวไอ จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันเป็นหมาป่าเหรอ เออ อารมณ์เหมือนเป็น น้องหมาเงาตัวเนี้ย ตอนสู้ไปสักพักหนึ่งเขาจะเสกตัว orb เนี่ยที่เป็น Dark Orb เนี่ยไอ3อันเนี่ย เพื่อนๆทำลาย Dark Orb เนี่ย3อันเสร็จปุ๊บอะแล้วชนะให้ได้แค่นี้ภารกิจนี้ผ่านเลยครับ สุด easy ไปเลยใช่ไหมล่ะ ต่อมานะครับ อันนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถดูใน map ได้เลย แล้วก็มันจะมีตัวไซโลอยู่นะครับ ไปที่ไซโล PHI นะครับผม และไปที่โหมดระดับ normal นะครับ และ ห้ามล้มเด็ดขาดนะครับ เพื่อนๆห้ามล้มเด็ดขาดนะ ถ้าไม่ล้มก็ผ่านแล้วนะฮะ จบให้ได้นะครับผม ต่อมานะครับ ไปที่ไซโลเช่นกันนะฮะ แต่ว่าไปที่ไซโล ไอ อัลฟานะครับ และทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ ไปกับเพื่อนก็ได้หรือไปคนเดียวก็ได้ ระดับ normal นะ โดยที่เราไม่ล้มไม่ถูกศัตรูตีให้แล้วแบบลงไปนอนกองอะ่ะ แล้วจบให้ได้นะครับ แค่นั้นก็ผ่านแล้วนะครับ easy สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ต่อมานะฮะ อันนี้ บอกเลยว่าเป็นภารกิจที่ผมชื่นชอบนะฮะ ผมจะเอามีดเมิดไปขว้างใส่ พวกทหารแต่จะเป็นพวกทหารพวกนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้เราผ่านภารกิจได้นะฮะ ถ้าเป็นพวกตัวซอมบี้อะไรเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องเป็นทหารพวกนี้นะ ใช้จริงๆไม่ใช้มีดก็ได้ใช้พวกระเบิดเอยอะไรเอยพยายามกำจัด monster ที่เป็นพวกทหารพวกนี้10ตัวก็ผ่านแล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับของ phase 2นะจะเป็นการ ปราบ monster elite นะฮะ โดยการอยู่บนรถมอไซค์ไม่ได้แน่นอนนะฮะ ให้เราใช้รถยนต์หรือว่าไปนั่งรถยนต์เพื่อนก็ได้นะฮะ หรือเราขับไปเอง แล้วกด Control สลับตำแหน่งนะฮะ และชะเง้อแง่งออกมายิง monster ที่เป็น elite ให้เมี่ยงคำแค่นั้นเองก็ผ่านแล้วนะครับผม อันนี้คือตัวของไอ Season Goal Phase 2นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะทำ phase 3 phase 4 phase 5ต่อไปให้เสร็จไวๆนะครับผม ใครที่ดูแล้วผมแปลผิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ผม canonsetup Mountain ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะ มาที่วันนี้ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ